อุ้ยไปเลยครับโอ้โห โอ้โหเอาจนได้ครับ แม่ขันอยู่ตัวเดียวเป็นสองชั่วโมงนะครับ เจ้าพลอยนะครับ สุดท้ายก็จัด เข้ามา ตอนมืดเลยนะครับ ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ โดดเหยียบเลยนะครับ กูไม่กี่คำนะครับโดดใส่คอนเลยนะครับ สุดยอดครับเจ้าพลอยครับ มืดเลยครับผมแต่ผมปรับแสงให้มันให้กล้องสว่างนะครับ มันก็อาจจะมองเห็นนะตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับผม แสงก็เลยดูสว่างนะครับกล้องมันปรับแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวกันนะครับ ผมเตรียมปลอกไว้ศูนย์สามสองนะครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับโอ้โห โอ้ป่านี้สนับปีกนี่ สามตัวที่ผมได้นี่สนับปีกสวยทุกตัวเลยนะครับนก หลังจากเข้าพรรษามาผมได้มาสามตัวนะครับ ตัวนี้ผมตาม ผมได้ยินหลิวนะครับตรงนี้นะครับ ได้ยินนกหลิว ก็เลย ตามมา ขันสองชั่วโมงไม่มีนกเข้าร่วมนะครับมีนกหลิวขันอยู่ไกลนะครับ สองชั่วโมงไม่มีนกร่วมสักตัวเลยนะครับ มีหลิวขันอยู่ไกลๆ อ่าพอคอนเย็นปุ๊บเข้ามาเลยครับ ไม่รู้ตัวไหนเข้ามานะครับตัวนี้ไม่ เอ่อไม่รู้ เสียงนะครับไม่รู้เสียงว่าเป็น กี่กุกนะครับ โอ้โห ตะข่ายมันถี่นะครับค่อนข้างถี่เพราะเป็นตะข่ายที่ผมทำเผื่อนกเขาชวาด้วยนะครับ ขาดหมดเลยครับ เสียดายปีกสนับปีกหลุดหมดเลยครับ ตัวนี้ สนับปีกดำดีนะครับนกตัวนี้นะครับ ดำเข้มเลยนะครับ ที่เห็นนะครับเห็น อ้าว ทีนี้มันค่อนข้างมืดอ่าภาพมันจะปรับแสงนะครับนี่ครับ ดูสร้อยคอดูสนับปีกนะครับ อ่ามีเสี้ยนสอที่หลังนะครับ ตัวมีเสี้ยนสอไหมตัวไม่มีนะครับผม นี่นะครับ ดูแข้งนะครับ แข้งก็กลางๆครับธรรมดานะครับเกล็ดแตกไม่มีนะครับ เกล็ดแตกไม่มีครับ ตะเกียบชิดครับ ตัวผู้แน่นอนครับตัวนี้ครับ ใส่ปลอกขาหมายเลขศูนย์สามสองนะครับ นะครับ อุ้ยไปเลยครับโอ้โห หลุด ไปแล้ว คลิป <laughs> ไปเลยครับผมใส่ปลอกขาเสร็จเรียบร้อยนกบินไปเลยครับ โอ้โห ปลอกขาศูนย์สามสองนะครับ ไปเลยครับตะครุบไม่ทันครับหลุดมือครับผม โอ้ เหลือคนครับ ไม่เป็นไรครับผม แม่ โอ้โหไปจนได้ครับศูนย์สามสองผม จะมีโอกาสจะเข้ามาเหยียบไหมนะ นกฝ่าภูเขาด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับใส่ปลอกขาไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวพลอยครับ นี่นะครับพื้นที่นะครับเป็นป่านะครับอ่าป่าน้ำจนนะครับนี่ดูดูภูเขานะผม จุดที่ผมอยู่นี่ก็สูงนะครับ เป็นเนินสูงครับ แต่เกษตรกรทำ ทำไร่มันครับ เกษตรกรทำไร่มันพื้นที่ก็ค่อนข้าง สวยเลยครับเหมาะมากครับ แต่นกเขาที่ต่อได้ไปแล้วครับผมไปแล้วเรียบร้อย ครับปล่อยครับไม่ได้นกครับผม อ่าไปก็ถือว่าท่าน อ่า เราไม่มีวาสนาต่อกันนะครับ ถือว่า โอ้ไปขันเฉยเลยครับนุ่นหนึ่งกุกครับ เนี่ยครับไปขันเฉยครับหนึ่งกุกครับผม ขึ้นต้นไม้ขันเลยครับขึ้นต้นสะเดานะครับแล้วก็ขันเลยครับหนึ่งกุกครับถือว่าเราไม่มีวาสนาต่อกันนะครับเราไม่มีเวรมีกรรมต่อกันนะครับก็ ปล่อยไปนะครับผมอ่าท่านก็ มันจำเป็นต้องปล่อยครับเพราะว่าเรา คว้าตัวเขามาไม่ได้นะครับเราพลาดไปนะครับหลุดมือนะครับไม่เป็นไรครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอ้โหคลิปมันๆครับผมครับสวัสดีครับ